อ่าสวัสดีครับ พี่จอร์จครับ วันนี้พี่จอร์จมี งานครบกล่องครับ เป็น ThinkPad P สิบหก S Gen สาม ฮะ CPU เป็น Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า H อ่า RAM 32 กิกะไบต์ ความจุความจุ หนึ่ง เทราไบต์ครับ PCI Express สี่จุดศูนย์ คูณ สี่ อ่ะมาครบกล่องเลย ตัวนี้ก็คือเป็นงานกล่อง พร้อมพ่วงประกัน ประกันก็ น่าจะราวๆ ยี่สิบเก้า เดือนนะก็ สอง ปีกว่าๆ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมากครับ ตัวนี้จะมาเป็นเครื่องเปล่าไม่มี Windows มาให้แต่ว่า พี่จอไปหาคีย์ Windows มาลงให้ งานครบกล่อง มีกระเป๋าแถม กระเป๋าเมาส์ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะพลาสติก แต่จริงๆแล้วเนี่ย พี่จอนี่แกะมาแล้วรอบหนึ่งเพราะว่ามันต้องไปเช็คเครื่อง ก็เลยจำเป็นจะต้องแกะ แล้วแต่เดิมเนี่ยเครื่องมันอยู่ในซีล พี่จอก็ต้องดึงซีลกระดาษออกเพราะว่าต้องเช็คเครื่อง เรียกว่ากลิ่นใหม่กันเลยครับ อันนี้มาก็คือช่วงหน้าฝนครับ ก็เลยห่อพลาสติก ป้องกันไม่ให้มันเปียก ก็คือ คอมก็ทนุถนอมเหมือนเป็นคอมที่เราใช้อะครับ แล้วก็ต้องดูแลให้ลูกค้ารู้สึก รู้สึกประทับใจ ก็คือคอมดีก็คือคอมคอมที่เรารักทนุถนอมมัน อ่า เอ๊ะ เอ่อเป็นของตัดล็อตมาจาก Value ครับ เห็นคนที่เขาปล่อยบอกนะฮะ ก็ Package List ก็เขาคงเก็บไปครับ อ่า อ่ะพี่จอให้ดูกล่องรอบๆ อ่า ก็ซื้อไปใช้งานด้านออกแบบ AutoCAD ทรี ดี ทู ดี อะไรเงี้ยเหมาะเพราะว่ามันมีการ์ดจอด้วย แล้วก็ เป็นสเปค Mobile Workstation อ่ะอันนี้อันนี้ปั๊กให้ อันนี้พี่จอให้ดูซีลที่พี่จอร์จบอกอ่ะ คือตอนแรก มันซีลอยู่แล้วพี่จอร์จไปตัดมันตึ๊ด เพราะว่ามันต้องเช็คของมันจำเป็นต้องตัด แต่เครื่องเนี่ยใหม่แน่นอนใหม่เลย ทุกขั้นตอนนะครับพี่จอร์จก็ ถนอมมือมากครับ บีบจับอะไรก็ ระมัดระวังสุดชีวิต นี่ ดู สวยไหม สวยนะ เออโอ้ คือ body มันก็จะดู พรีเมียมมากขึ้น พรีเมียมกว่า Gen สอง ครับ Gen สอง มันก็ feel เหมือนพวก เอ่อยางๆนะที่มันแบบเป็นรอยง่ายอะไรเงี้ยแต่นี่เหมือนอลูเอ่ออลู เงาเงาเท่ๆครับ สวยไหมครับ อ่ะพี่จอยให้ดูมันก็จะมีคำว่า พี สิบหก เอส ไม่รู้กล้องมองเห็นป่ะอยู่ตรงนี้เท่ๆโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ ต่างๆ อ่ะ พอร์ตก็มีอะไรมี เอช ดี เอ็ม ไอ ทั่วไปอยู่แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จอร์จดูสเปคแม่นๆ อ่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง Output ก็จะเป็น โฟร์ เค เลยครับที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ Thunderbolt สอง พอร์ต Thunderbolt สี่ ก็วิ่งวิ่งกันปุ๊บป้าเลยครับ สี่สิบ กิกะบิต per sec แล้วก็ ยู เอส บี A สามจุดสอง Gen หนึ่ง ตรงนี้ พอร์ตหูฟัง Audio Combo อีกฝั่งหนึ่งก็ จะมี ยู เอส บี A แล้วก็พอร์ต แลน เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะมีกระดาษ protect หน้าจอครับอ่า อ่า protect หน้าจอ ตัวอักษร คีย์ไทย อังกฤษไทย สติกเกอร์ Ultra เซเว่น ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส หนึ่งห้าห้า เอช แรงๆ แน่นอนครับ มาพร้อมกับ เอ ไอ Boost ปุ่มเปิดเครื่องก็จะเป็น Finger Reader ด้วย สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ Privacy Shutter จอภาพก็ สิบหก นิ้ว ดับเบิลยู WUXGA ก็ออกแนวกว้างๆ เห็นงานครอบคลุมดูพวก Excel อะไรอย่างนี้ก็ คมอยู่ฮะ ทัชแพดอะไรก็ดูน่าใช้ทีเดียว อ่ะ อ่ะลองดูเอกลักษณ์ของ ThinkPad คือกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตืดอ่า ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ เอามาให้ดู โอเค เดี๋ยวพี่จอร์จลง Windows ก่อน เพราะว่าเครื่องนี้มาเป็นเครื่องเปล่า อ่ะ ลง Windows ให้ลูกค้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มีลูกค้ามารับ อ่ะ นี่ก็เป็น ขั้นตอนลง Windows ครับ ที่พี่จอร์จบอก พี่จอร์จได้คีย์มา ส่วนตัวติดตั้งก็ พี่จอร์จทำไปเรียบร้อยแล้ว ทำจากเว็บไซต์ Microsoft เลย เป็น ยู เอส บี ติดตั้ง แล้วเป็น Windows สิบเอ็ด Pro ครับ ก็ใช้เวลานิดนึงครับ ก็อิจฉาคนที่ได้เครื่องเหมือนกัน <laughs> จริงพี่จอร์จก็อยากใช้นะ แต่พอดีต้องกินข้าว ต้องก็ต้องขายครับ เออกำไรก็ไม่ได้มากอะไร พอเลี้ยงตัวได้ อันนี้ก็กำลัง installing โอเค โอเคครับ อ่ะ ต่อครับ พี่จอร์จลงตัว Windows สิบเอ็ด เสร็จแล้วครับ เป็น Enterprise Edition ทีแรกคิดว่าเป็น Pro ซื้อใน Lazada โอเค อ่า อ่ะ ลองเปิดดู คือ เวลาถ่ายดูในกล้องกับดูตัวจริงเนี่ย ตัวจริงมันจะดำเมี่ยมเลย ดูพรีเมียมมาก แต่ว่าดูดูจากกล้องผ่านไฟเนี่ย มันจะออก เหลื่อมๆนิดนึงสี เออ มันจะ มัน มันจะไม่เข้ม แต่ตัวจริงเข้มสวยเลย เดี๋ยวพี่จอร์จลองเปิดเครื่อง ก็ลง Windows พื้นฐานโปรแกรมพร้อมใช้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาดูภาพ ดูความสว่าง ความสว่าง พื้นฐานก็เป็น YouTube แหละครับ ดู อ๋อ ยังไม่ได้เซต Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ลอง YouTube ลองดูภาพดูเสียงอะไรประมาณนี้ครับ
ใหม่ Hershey's Choco Ball เคี้ยวเพลินอร่อยกรุบลองเลย
อ่าเสียงดังสองข้างดี
จะเป็นเรื่องให้ดีที่สุด และบุรีรัมย์เองก็คงจะไม่อยากเสียเพิ่ม แน่นอนถ้าถามว่าอยากตีเสมออยากทำมากกว่านี้ไหมอยากทำแน่แต่ต้องดูว่าเรี่ยวแรงตัวเองจะเป็นยังไง
ลอง หรี่วอลลุ่มดูครับ
และที่สำคัญคือการเปลี่ยนตัว เราคุยตั้งแต่ก่อนช่วงเริ่มเกมนะคุณเอกชัยว่าจะเปลี่ยนใครลงไปเพื่อจะเปลี่ยนเกม
เร่งวอลลุ่ม
ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันยาก ตอนนี้คือถ้าเปลี่ยนลงไปเพื่อจะ save พลังงานเป็นไป
อ่ะเดี๋ยวเรามาทวน รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ก็ มีหลักๆที่เป็นไฮไลท์ของเครื่องก็ ก็เรื่องจอ จอภาพ จอภาพขนาด สิบหก นิ้ว ไอ พี เอส ความละเอียด WUXGA อ่ะก็ให้อัตราส่วน สิบหกต่อสิบ ฮะมันก็จะออกแนวกว้างๆ เวลาทำแบบ AutoCAD หรือว่าดูไฟล์ Excel อะไรเงี้ย อ่ะมันก็จะ คมชัดกว่า แล้วก็ให้ Thunderbolt มา Thunderbolt สี่ มาถึง สอง พอร์ตครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ ต่อ สัญญาณ ภาพได้ผ่านตัวแปลงฮะไปซื้อตัว หัวหัวแปลง Thunderbolt to เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเงี้ยก็ต่อจอนอกได้ CPU CPU เป็น Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า H แรงไหมแรงสิครับ ก็ support เอ ไอ Boost เป็นเทรนด์ของ คอมพิวเตอร์ยุคปี สอง ปี ปี สอง ปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยฮะก็ต้องเป็น เอ ไอ ละ ให้ช่วย เอ ไอ ช่วยคิดช่วยคำนวณ Memory สามสิบสอง กิกครับ ดี ดี อาร์ ห้า ห้าพันหกร้อย อัพได้สูงสุด เก้าสิบหก กิก ตัวนี้มันจะมี สอง สล็อตหรือว่า สอง โซดิม ใส่ ช่องละสูงสุด สี่สิบแปด แต่ตัวนี้ให้มา สามสิบสอง สำหรับงาน AutoCAD พื้นฐานอะไรเงี้ยเอาอยู่หมดแล้วครับ สามสิบสอง แล้วก็ ความจุ เป็นหนึ่งเทราไบต์ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ คูณ สี่ สี่ ก็คือ สี่ เลน แบตเตอรี่ตัวนี้สเปค เอ่อพี่จอเช็คดูนิดนึง เหมือนจะเป็น ห้าสิบเจ็ด วัตต์อาว นะ แล้วก็เช็ค ข้อมูลต่างๆ เชิงลึกก็จาก Vantage ครับ Lenovo Vantage เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่อง แบตเตอรี่ก็เลือก device power ตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่งก็เพียงพอฮะในการทำงาน ที่ต้องประมวลผลด้านภาพ งานในเชิงออกแบบอะไรเงี้ยครับ AutoCAD อุ้ย ดีกว่าที่คิด ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า วัตต์อาว โอ้ ใช้ได้เลย อยู่กันยาวๆ นะ แบตเตอรี่ โอเค อ่ะ จอภาพเมื่อกี้ว่าไปแล้ว คีย์บอร์ดก็เป็นมาตรฐานของตัวที่มันเป็น numpad แยกครับ เป็น หก แถว แล้วก็ backlight คีย์บอร์ด ภาษาที่ใช้ในการสกรีนก็เป็น English Thai อ๋อ ตัว Touchpad ก็จะเป็น Mylar ชนิดพิเศษนะครับ เรียกว่า Gas Light Mylar Support Multi Touch สาม นิ้ว สี่ นิ้วอะไรเงี้ย น้องๆลองดูวิธีการเล่นดู ขนาดก็ค่อนข้างกว้างทีเดียวครับ อะไร หก หก เซน หกจุดเจ็ด เซน คูณ สิบเอ็ดจุดห้า เซน ก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่เพียงพอสำหรับคอมไซส์นี้ครับ Workstation วัสดุ นี่ไฮไลท์ของงาน เป็นอลูมิเนียม top และ bottom อลูมิเนียม ก็ดีในเรื่องระบายความร้อนนะครับ เพราะว่า Workstation ที่มีการ์ดจอทำงานแรงๆ แล้วยิ่งเป็นตระกูล H เลยเนี่ย มันก็ประมวลผลค่อนข้างสูงครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดแปดสอง กิโลกรัม ถามว่าหนักไหมในความเป็น Workstation ก็ถือว่าถ้ายังไม่ไม่ก้าวข้าม สอง กิโลกรัมเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยครับ พกพาสะดวก แต่อาจจะไปหนักตรงอะแดปเตอร์ที่มันค่อนข้างใหญ่นิดนึง อ่า เรื่องพอร์ต ยู เอส บี อะไรเงี้ย เราก็ว่าไปละเมื่อกี้นี้ อ่า โอเคครับ พี่จอร์จเช็คดูละประกันเป็นแบบ Best Premium Support เลย ดีที่สุดเลย โทรปุ๊บอีกวันรุ่งขึ้นมาเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรให้เลยครับ อ่า ก็เหลือประมาณ ยี่สิบเก้า เดือน หรือ สอง ปีกว่าๆ สอง ปี สี่ เดือน ห้า เดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าจ่ายในราคามือสอง แต่มาตรฐานมือหนึ่ง อ่า โอเคครับ อ่า เดี๋ยวก่อนจากไปก็เดี๋ยวพี่จอร์จจะลองชัตดาวน์เครื่อง นะ คือดูผ่านจอภาพมันออกสว่างสว่างแต่จริงๆมันดำเมี่ยมเลยนะ อ่าโอเคปิดละ แต่พี่จอชอบตรงตรงสาย power adapter มันจะมีแดงๆตรงเนี้ย <laughs> เอาไว้ล็อกสายเนี่ยสวยดี เนี่ย สวยโอ้สวยเลย อืมโอเค อ่ะสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบครับอ่า ติดต่อกันมาได้ครับสวัสดีครับ